คุณผู้ชมนะครับ สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ สวัสดีนะครับ พาคุณผู้ชมมาอีกแล้วนะครับเจ้าแม่ตะเคียนยักษ์เจ้าแม่ตะเคียนใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ ทางเข้ามานะครับ มาลำบากมากนะครับ ดีกับเหมือนกับมีคนมาทางป่าไว้นะครับหมดที่แล้วก็เป็นห้านะครับ เต็มเต็มๆเข้าอีกแล้วนะครับ มีใครถูกเลขกับ แม่ตะเคียนยักษ์ไม่เอ่ย FC เดี๋ยวพาไปครับอืมสาธุสาธุอ่ะนี่ครับ โอ้พี่นิดโอ้งวดที่แล้วได้อะไรนะ
สามห้าเจ็ด
สามห้าเจ็ดเนาะ
จ้ะ
งวดที่แล้วสามห้าเจ็ดได้ FC นะครับพี่นิดก็เตรียมอุปกรณ์ไปพร้อมนะฮะ
อุ้ยต่อเยอะเนาะ
โตเยอะนะนี่ เอาเขามาทางใหม่บ่
โอ้ยทางไหนทางไหนทางไหน
น้ำก็ยังมีอยู่นั่นนี่
น้ำเยอะ
เนาะโอ้เดินไม่ทันเขาเลย มาเด้อ
เพลงร้องเพลงร้อง
คนนุ่ยไม่เทิม
ระวังนะ
เอาโอ้ มีบ่เห็นเอาเข้าเข้าได้บ่นี่
เข้าได้
มีน้ำบ่ ลื่นบ่โอ้อะอุ้ย น้ำกำลังแห้งพอดีอ่ะโอ้ FC คุณทุกท่านด้วยครับเนี่ยไปหาเลขกัน
นั่นใครนั่นน่ะ
นะเอ้ยอ่าสาธุโอ้
มีคนมาขออีกบ่หลวงตา
จากแล้วจะไปเบิ่งที่ละ
ตามเรียกเจ้าแม่ตะเคียนยักษ์เจ้าแม่ตะเคียนใหญ่นะครับ FC สาธุสาธุเออดูว่าเป็นตัวเลขตัวไหนนะครับอ่ะ
ครับครับได้ครับได้ครับครับผม แล้วก็แบงค์ยี่สิบนะครับสองศูนย์กับห้าห้าหนึ่งนะครับ
อ่ะ
น้ำหมดจ้ะ
ตัวเลขนะครับ FC นะครับ
น้ำมนต์น้ำทิพย์นั่นนี่
เอาลุ้นเลขทูบกันนะ
เอาคุมหัวได้
อืม
ที่ตัวไหน
เลขทูบเราเลขทูบอีกครั้งหนึ่งนะนะครับมีแม่ตะเคียนยักษ์
เทียนเพิ่นบอกไปสามศูนย์จ้ะจ้ะ
ตรงกันเลยนะคะ
เลขทูปเจ็ดหาแล้ว
แม่เลขทูบเลขตรงกับเลขแม่เขียนเลย
ตรงกับแม่เขียนเลย
จ้ะ
ตอนนั้นเพิ่นตอนนั้นมันหลุดลงมาแล้ว
เจ็ด เจ็ดห้าต้นนะครับ เลขทูบเจ็ดห้า FC นะครับ
เขียนเสร็จแล้วค่อยมาเห็นเลขทูบเพิ่งเห็นเมื่อกี้ลืมว่ามีเลขทูบด้วย
เขียนอืม
อยากบ่พากันได้เลย
เลขทูบนะครับ FC เจ็ดห้าแคปหน้าจอ
ตรงกันเลยเนาะจ้ะแต่เลขเทียนนี่แม่บอกสามศูนย์
เลขที่เป็นแม่บอกสามศูนย์
เดี๋ยวลุ้นตัวที่สามจะมาเป็นตัวไหน
ครับแม่ว่าไงบ้างพี่นิ่มกินนี่ครับ
เลขเทียนแม่บอกสามศูนย์
เลขเขียนสามศูนย์
เนี่ยเลขหยดเทียน
แล้วแม่เขียนให้
คือเลขที่เขียนให้สาม
ให้
แม่เขียนให้ให้
สามเจ็ดห้ากับแปดเก้า
สามอย่างแล้วก็ให้แบงค์ยี่สิบมาด้วย
จ้ะ
อืม
ท้ายแบงค์ยี่สิบห้าห้าหนึ่ง
อ๋อจำแม่นนะพี่เนี่ย
แต่เลขเทียนนี่เจ็ดห้ามาแล้วนะเหลืออีกตัวหนึ่ง
เลข
เลขทูป
ทูบ
เออเลขทูบ
เลขทูบนี่จะเหมือนกันเลขแม่เขียนให้ก่อนเลยเนาะ
เจ็ด
ยังไม่เห็นเลขทูบเลยเนาะเขียนเสร็จก่อน
รอ
เขียนรอก่อนแล้ว
รอเลขที่สามนะคะ
อืม
ถ้าไม่เลขมาตัวเดิมเนาะ
มาตัวเดิมแหละ เพราะว่าเมื่อก่อนนั้นมันสามห้าเจ็ดเนาะ
เมื่อยเมื่อยเมื่อยนะมันเมื่อย
ครับ
ตัวเก้า
เมื่อยแม่เมื่อยนะครับ ตอนนี้
มันมันมันเมื่อย
อันนี้แค่สลับกันเฉยๆสลับตำแหน่ง
อืม หายใจออกแต่มัน
สลับตำแหน่ง
อืม
ออกอยู่ลูกแต่มันเมื่อยอืม
นางรำเพิ่นบ่ได้เด้เพิ่นเลยงอน
อืม
เพิ่นงอนเนาะ
ไม่ได้โกหกเด้อแม่เด้อจะซื้อมาให้อยู่
มันบ่มีจริงๆมา
เอาเด้อน้ำมนต์ไม่ดีนะ
มันบ่มีเนาะ
อืม
น้ำมนต์เราเฮ็ดให้เอาเลยเด้อเจนี่เอา
อืม
ค่ะ
ปีสามเจ็ด
สามเจ็ด
หืม
ไหนดีใจไหม
โอ้ปลิวแล้วเงินปลิวแล้ว
ไม่ไปไหนหรอกอยู่นี่แหละ
เห็นสามเจ็ดก่อน เห็นสามเจ็ดก่อนน่าจะเห็นสามเจ็ด
มินเอาสมุดให้ดูหน่อยนี่ได้ไหมเอามาได้ไหม
มือเปียกไปจับได้ไหม
เห็นเห็นสามเจ็ดใช่ไหม
จ้ะเดี๋ยวโอเคขอดูหน่อยอะ
ไอ้ตรง ของแม่น่ะ
เขียนสามศูนย์ลงตรงนี้หน่อย
แม่บ่รู้เด้อลูกเอ้ย
อืม
ฮะ
สามศูนย์บ่
นางมาทีหลังนางเอาแต่ดอกใหญ่
แม่ไม่รู้
แม่บอกว่าตอน
ค่ะ
FC
แรกๆนะอย่าลืมซื้อสามศูนย์เด้อ
โอ้มันหายาก หลังคาบ่มี
อืมอย่าลืมซื้อสามศูนย์เนาะ
อืม
แม่ก็นาง
มีเลขที่แม่เขียนให้ FC นะ
สู่ปลายนางบ่ได้ดอกเด้อ
เออ
อืมเลขเจ้าแม่ตะเคียนยักษ์ยักษ์เรียนยักษ์ FC ทุกคนทุกท่านนะครับ
ตั้งใจเราไปเปิดให้ทาเบิ่งแหน่ เอาน่ะ
มันตาเป็นเจ้าภาพอะ
เอาให้เรา
เออ นี่โอ้
มาทาง
สามศูนย์คือตัวใหญ่กว่าเพื่อนเลย
สามศูนย์ชัดเจน
โอ้สามศูนย์ใหญ่เบ้อเลย
น้ำทิพย์ได้หนึ่งน้ำทิพย์
ชัด โอ้สามศูนย์ชัดเจนเลย
ไปพรมร่างกายไปอาบน้ำ
ครับ
ผู้ใดฉลาดก็เฮ็ดนั่นล่ะได้
ศูนย์เขียนสามศูนย์ที่ว่าเลขเทียน
อืม
เลขหยดเทียนนะคะท่านผู้ชม
แม่บอกว่าอย่าลืมสามศูนย์เด้อว่างั้นนะ
อ่าอย่าลืมสามศูนย์เด้อกันหน่อยเขียน
สองศูนย์นี่เลขแบงค์นะครับ มาให้มายี่สิบบาทนะครับ แล้วก็เลขหางแบงค์ยี่สิบมันห้าห้าหนึ่งนะครับ FC นะครับ
แต่แม่เขียนให้เนาะเอาลองพลิกลองพลิกแม่เขียนให้นี่แม่
เตะ พลิกข้างเลย นี่แม่เขียนให้นะครับ
แม่ตะเคียนเขียนให้
เอาที่แม่เขียนให้นั่นแหละ
เอาที่แม่เขียนให้เน้นๆนะครับมี
ง่ายกว่า
เน้นเน้นตัวนี้เลยเนาะ
เจ็ดห้ากับแปดเก้าเนาะ
เน้นตัวนี้นะครับ
เขียนให้
นี่ก็เลขทูบตัว
แม่ตะเ
เน้นเน้นเลย
นี้
เน้นเลยครับ FC
เด้อจะเน้นนะครับ
ถ้าทูบ เลขทูบออกมาตรงกันน่ะ
ยังตัวท้ายยังไม่ตรง
ทูบจะตรงกันแล้วก็
แต่มาแล้วเจ็ดห้าใช่ไหม
เจ็ด
ยังรอ
แต่
จ้ะ
ยังรอเลขทูบ
เจ็ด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 ห้ามาแล้วนะคะเลขทูป
ตัวที่สามยังไม่มาหรอก
เลขทูบมาเจ็ดห้าแล้ว
ตัวที่สามกำลังเห็นหัวอยู่
นี่นะครับชัดๆ
หืม
FC นะ
เห็นหัวเป็นตัวใดครับ
ตัวที่สาม
เลขทูบ
เขียนแบบไหน
หัวมนมนๆนั่นน่ะนะ
แคปหน้าจอ
อย่าบอกว่าให้เป็นอย่าบอกว่าให้เป็นเลขสามอ่ะ
อย่าบอกได้ว่าสาม
อย่าบอกให้เป็นเลขสามค่ะสามก็เป๊ะเลยนะคะ
ฮะ ถ้าสามแบบตืมเลยเนาะ
เออ
ตึม
เอาไอ้
สามจริงแหละ
นางตัก
จริงเหรอ
ฮะ
เออ น่าจะสามนะเนี่ย
หืม
ตักตัก
เป็นสามแน่เนี่ย
เออสามหัว
นี่ครับ FC นะครับ
ตักให้หมดเลย
เจ็ดห้าห้าเจ็ด
เจ็ดห้าสาม
เอ้ามันเป็นไปได้ไง
เดี๋ยวนะแค่ทูบนะ
เดี๋ยวนะ
สามกับสองตัวเดียวกัน
มีสิทธิ์
รอดูก่อน
เจ็ดห้าสาม
ทูบมาเห็นทีหลัง
ฮะ
เหมือนน่ะนั่นน่ะเห็นไหม
หัวหัวมนมาแล้วนะคะ
เหมือนเลยเนาะ
หัวมัน
จุดธูปไว้ก่อน
ดูทูบก่อนนะคะ
ทำพิธี
จุดทูบก่อน
ใช่ไหม
แต่มาเห็นเลขทูบทีหลังเขียนลง
แต่อย่าลืมที่เขียนให้ด้วย FC นะครับนี่นี่นะครับอะแคปแคปแคปแม่ตะเคียนยักษ์นะครับ
ดีตรง
สองสอง
หืม
สาธุสาธุ
แต่แม่เราเราแม่ไม่
เป็นอะไรเป็นสองหรือเป็นสาม
เดี๋ยวดูก่อน
ศูนย์
คุณสามัง
สามเลยส้ม
แม่บอกว่าเป็นสาม
สาม เนี่ยเป็นสาม
รอรอรอดู รอชมนะคะท่านผู้ชม
ถ้าสองกับห้าแป้งแต้ม
สองน่ะนะ
หืม
นึกว่าสอง
ไว้เมื่อได้นางท่าแข้งท่าขา
อาบว่างแหละ
เดี๋ยวเราดูนะคะท่านผู้ชม
ปกติเราจะบ่เคยเห็นไหได้นาง
ห้าเจ็ด ห้าเจ็ดมาแล้ว
แม่น
เพิ่นมาหลายฉากเนาะนางเนาะ
ห้าเจ็ดสองอีหลี
เจ็ดสอง
หืม
ห้าเจ็ดสอง
เลขทูบห้าเจ็ดสอง
ห้าเจ็ดสอง
เลขทูบห้าเจ็ดสองบัส
ห้าเจ็ดสอง เลขทูบห้าเจ็ดสองอะ
อ่ะเขียนเลย
ชัดหรือยัง ชัดแล้วเนาะ
ชัดแล้วห้าเจ็ดสองเลขทูบห้าเจ็ดสอง
เขียนแล้วเนาะชัดยัง ชัดเจนไหม
เอาเอาเขียนฝั่งนู้นเลย
เจ็ดสอง
เขียนฝั่งนี้เขียนฝั่งเออ
ฟังกับแม่กันได้
นี่ฝั่งตัวเลขเลขทูบนะเลขทูบมาแล้ว
เขียนเลย
อะเลขทูบอะกับ FC ครับ
เลขทูบห้าเจ็ดสอง
เลขทูบห้าเจ็ดสองค่ะ
โอเคเนาะ
อะ
ส่วนที่แม่เขียนให้ก็คือ
อันนี้จระเข้ลอยน้ำใช่ไหม
ห้า
สามเจ็ดห้า
สามสามเจ็ดห้าแม่เขียนให้
กับแปดเก้า
อะไรนะ
ห้า
บอกขึ้นวานบอก
เออเรียนน้ำนะจระเข้ลอยน้ำ
เจ็ด
เอาไว้ลูกเอาไว้เอาไว้
สอง
เอาเลยเอาเลยเลย
อืม
โอ้โหชัดเจนจะบาเชนครับ
ชัดเจน จะบะเชงเลยทีนี้
โอ้โหห้าเจ็ดสองครับ
ชัดเจนมาก
เหมือนตัวพิมพ์เลยครับ
อ่ะ ตัวใหญ่ตัวใหญ่จริง
อะแคปแคปนะ
ตัวใหญ่ๆแล้วนะคะ แคปนะคะ
นี่
แคป FC
สี
เลขทูป
แคป
แคปนะคะ
นั่นน่ะนางนางเห็นตัวไหน
ใหญ่จริงใหญ่จริง
อะใหญ่จริงใหญ่จริงนี่ตัวเลขไม่เขียนให้แล้วครับเลขทูบแล้วครับ
นางเห็นสามเจ็ด
สามเจ็ดห้าแล้วก็แปดเก้าแล้วก็ห้าเจ็ดสองเลขทูปครับ
อ้าว
ชัดเจนแล้ว
สาธุ สาธุ
ชัดเจนเลยชัดเจนเลย
ชัดมากครับ
เอ็มดี
สาธุสาธุนะคะ
อืม ชัดเจนแล้วชัดเจนแล้วครับ
พอดีลูกพอดี
เราจะเปิดแผงเลย
โอเค
อืม ชัดเจนแล้ว
อืม
นี่
มา
อะ
สาม
ไปทางนู้นบ้างอะ
เอาวะเอาไว้วางตรงนี้วางตรงนี้เลย
เจ็ดห้าแล้วก็
ปัดวางตรงนี้
แปดเก้าห้าเจ็ดสอง
เออ นั่นแหละ
แม่ตะเคียนให้โชค
โอ้เฮ้ย
สาธุค่ะ
แคปลงเอาแคปแคปลงแคป
เป็นของขวัญปีใหม่นะคะท่านผู้ชม
ครับ FC นะครับสรุปตัวเลขให้เลยเด้อนะครับ FC ทุกคนทุกท่านนะครับห้าเจ็ดสองนะครับแม่เขียนให้เมื่อสักครู่นี้ก็ เลขตัวเดียวเดียวกันนะเหมือนเดิมเลยครับ FC นะครับ มีเจ็ดห้าห้าเจ็ดกับห้าเจ็ดสองสามเจ็ดห้าเลขคล้าย ๆ กันนะครับ FC ทุกคนทุกท่าน แล้วก็จะมีสองศูนย์ด้วยนะครับให้แบงค์ยี่สิบนะครับ ตัวเลขเดียวแอดจะสรุปตัวเลขให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับเนาะก่อนที่จะจบคลิปนี้ครับ FC นะครับ นี่เลยจะเมตะเคียนยักษ์สาธุสาธุใหญ่มาก